สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลกทันเศรษฐกิจนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม 2560 ค่ะ วันนี้เราก็ได้ทราบผลการเลือกตั้งฝรั่งเศสกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวที่จะกระทบต่อบรรยากาศการลงทุนในยุโรปด้วยนะคะ
ครับผม ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราก็ไปเริ่มต้นด้วยความเคลื่อนไหวของตลาดทุนก่อนนะฮะวันนี้วันจันทร์ ที่ผ่านมานะครับมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งเลยนะครับที่ทุ่มงบการลงทุนพอสมควรเลยอย่างคึกคักนะครับก็ล่าสุดก็วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับบริษัท Origin Property นะครับซึ่งก็มีการเพิ่มงบการลงทุนด้วยเดี๋ยวไปติดตามกันกับคุณแน่งน้อยชัยรัตนมโนกรบรรณาธิการข่าวตลาดทุนหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจอยู่กับเราครับสวัสดีครับคุณแน่งน้อยครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณธนพลคุณประชรพันธ์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ Origin Property ลงทุนอะไรบ้างฮะ
ค่ะ เป็นโครงการที่เกาะอยู่ บนเส้นรถไฟฟ้านะคะสายสีต่างๆเลยนะคะก็จะเห็นออริจิ้นได้ว่าโครงการเขาเกิดอยู่เยอะแยะเลยนะคะแล้วก็ผลดำเนินงานก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวติดตามในเจาะตลาดทุนบายฐานเศรษฐกิจค่ะ
ค่ะเราก็ทราบผลการเลือกตั้งประธานาธิบดี ทางฝรั่งเศสแล้วนะคะแต่ว่าตลาดหุ้นไทยเรายังคงติดลบลงเล็กน้อยนะคะเนื่องจากว่าวันนี้มีการขึ้นเครื่องหมาย XD หรือการจ่ายเงินปันผลของธนาคารกรุงไทยนะคะรวมถึงความไม่ชัดเจนในเรื่องของมอนทาร่าของปตท.สผ.นะคะก็ทำให้หุ้นทั้งสองตัวนี้ ลดลงเยอะทีเดียวนะคะแต่ไงก็ตามนะคะว่าในช่วงนี้ก็ยังมีหุ้นให้เลือกซื้ออยู่ไม่ว่าจะเป็นหุ้น property หรือว่าหุ้นในกลุ่มพลังงานรวมถึงหุ้นแบงค์นะคะวันนี้เราจะมาพบกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์นะคะคุณพีรพงษ์จรูญเอกนะคะท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Origin Property ค่ะสวัสดีค่ะคุณพีรพงษ์คะ
สวัสดีครับ คุณเล็กน้อยครับ
ค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะให้คุณพีรพงษ์เล่าให้ฟังว่า เรามีความแตกต่างจากบริษัทอสังหาริมทรัพย์อย่างไรบ้างนะคะถึงดึงดูดให้นักลงทุนรายใหญ่เข้ามาลงทุนของเราระยะยาวนะคะ
ครับก็
ค่ะ
Origin Property นะครับจำกัดมหาชนแล้วก็เป็นบริษัททำคอนโดนะครับเน้นทำคอนโด
ค่ะ ค่ะ
อย่างเดียวเลยที่ผ่านมานะครับประมาณ8ปีแล้วนะครับ เราทำคอนโดเกาะแนวรถไฟฟ้านะครับแล้วก็
ค่ะ
core product เนี่ยจะเป็นแนวรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจุดเด่นของเราก็คือ เราเข้าไปเริ่มเก็บที่ดินเนี่ยตอนก่อนที่รถไฟฟ้าจะก่อสร้างนะครับแล้วก็เริ่มพัฒนาขายในช่วงรถไฟฟ้าก่อสร้างแล้วก็เริ่มโอนเนี่ยในรถไฟฟ้าช่วงที่เขาเริ่มวิ่งแล้วนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ทำให้ตัวลูกค้าเราเองเนี่ยก็ได้ตัวคอนโดราคาไม่แพงแล้วก็มันก็มี
ค่ะ
value เพิ่มขึ้นตอนที่รถไฟฟ้าเปิดใช้นะครับ ก็ประสบความสำเร็จตลอดประมาณ8ปีที่ผ่านมานะครับเราทำโครงการได้รวมแล้วเนี่ย35โครงการนะครับแล้วก็กำลังจะเปิดเพิ่มอีก4โครงการนะครับ
ค่ะ
จุดเด่นของเราที่สุดก็คือเราโตไปตามส่วนต่อขยายรถไฟฟ้านะครับซึ่งกำลังจะมีเพิ่มอีกกว่า10สายนะครับรวมอีกประมาณ300สถานีนะครับซึ่งก็น่าจะโตต่อเนื่องได้อีก10ปีข้างหน้าเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะเราจับจังหวะในการซื้อที่ดินและลงทุนรวมถึงการโอนตรงนี้ทำให้เป็นเหตุผลที่ทำให้กำไรของเราเติบโตก้าวกระโดดหรือเปล่าอะคะและเรามีที่ดินที่บอกว่าอีก10
แน่นอน
ปีเนี่ยมีสักเท่าไหร่นะคะที่เป็นแลนด์แบงก์อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าที่ดินเวลาก่อนที่จะไป รถไฟฟ้าจะมาเนี่ยราคามันเป็นเหมือนเวลาเราทำพวกบ้านแนวราบ
ค่ะ
ราคามันก็อยู่ประมาณสัก 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อตารางวา ตาม รอบๆกรุงเทพนี่นะครับ
ค่ะ
แต่พอรถไฟฟ้ามาเนี่ยมันแพงขึ้นเป็นประมาณ100,000 200,000นะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราเข้าไปลุยก่อนนะครับเราก็ได้ต้นทุนถูกกว่า หนำซ้ำเวลารถไฟฟ้าเนี่ยมันสร้างไป progress ดีเปิดใช้ปุ๊บเนี่ย ตัว ราคาขายคอนโดเองมันก็ยังปรับเพิ่มขึ้นได้ตามคนที่ ผู้ประกอบการที่มาทำทีหลังเรา
ค่ะ
นะครับพวกนี้
ค่ะ
ต้นทุนเขาก็จะแพงกว่าเขาก็จะขายแพงอันนี้เราก็ไปปรับเพิ่มตามราคาของคนใหม่ที่เข้ามานะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะได้ตัว รายได้ของโครงการเนี่ยมากกว่าที่เราประมาณการไว้นะครับ
ค่ะ
มันก็เลยมีอัพไซด์นะครับในส่วนของขารายได้นะครับ ตัวต้นทุนเองก็ไม่แพง ตัวที่ดินของบริษัทเองเนี่ยก็ค่าที่ดินเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 15% นะครับ
อ๋อถือว่าน้อยนะคะ
ถ้าจะเทียบอสังหาเจ้าอื่นเนี่ยที่ทำคอนโดเนี่ยมันราวๆ 25%
ค่ะ
ครับ
อ๋อตรงนี้ก็เลยทำให้
อันนี้เราก็ มองขาดมองทะลุแล้วก็มี
อ่าฮะ
research paper ที่ดีเราก็ไปก่อนได้นะครับเราเรียกตรงนี้ว่าเป็น
ค่ะ
Blue Ocean Strategy นะครับ ไปหาน่านน้ำใหม่ก่อนนะครับ
ใครๆก็บอกว่าที่ดินตรงเกาะเส้นรถไฟฟ้าจะเป็นทำเลทองแต่ว่าก็ได้ยินเหมือนกันว่ามีการล้นตลาดสำหรับบางเส้นเนี่ยในส่วนของโอริเรามองอย่างนั้นหรือเปล่าอะคะ
มีครับปัญหาก็มี
ค่ะ
คือความแม่นยำของตัวสินค้าที่ไปเสนอขายต่อทำเลเนี่ยมีผลมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปริมาณ คือถ้าเกิดตลาดมองบวกในทำเลไหนเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่า ผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ จะเข้าไปสะสมที่ดินแล้วก็เปิดตัวในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ Origin ทำเนี่ยก็จะพยายามที่จะ differentiate พยายามหลีกเลี่ยง ทำเลที่ มีดีมานด์ของการเข้าไปซื้อที่ดินสูงๆนะครับ ซึ่งจะทำให้ราคาที่ดินแพงด้วย และก็สินค้าก็แพงด้วยนะครับ เหมือนอย่างช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงทองหล่อหรือมิตรสุขุมวิทเนี่ยแพงมากนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ตัวราคาสินค้าแพง แล้วก็ เป็น Red Ocean เพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยก็เข้าไปจับตลาดบนหมด แล้วก็เข้าไปแข่งขันใน segment ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ โดยส่วนตัวมองว่าน่าจะเป็นปัญหาในอนาคตนะครับ เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นมาในหลาย
ค่ะ
ๆทำเล ก่อนหน้านี้ละที่บอกว่าเป็นทำเลทองทำเลฮอตฮิตเนี่ยนะครับ อันนี้เราจะมองต่างนะครับ
ค่ะ
เราจะพยายามหลีกเลี่ยงไอ้พวกสินค้าที่เราไปทำเป็น รายที่3ที่4ที่5นะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะเป็น
อ๋อ
pioneer ไปลุยในทำเลที่ มี market demand มี local demand เนี่ยสูงๆ มีกำลังซื้อที่ดีนะครับคำว่าสูงเนี่ยไม่ใช่ว่าซื้อได้ในราคาสูงนะครับ
ค่ะ
คือมีความต้องการที่จะซื้อคอนโดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ค่อยมี supply
อ๋อค่ะค่ะก็เราก็เห็นข้อมูลของโอลิที่มีการเติบโตนะคะแต่ว่าถ้าเราดูในเรื่องของโครงสร้างผู้ถือหุ้นนะคะว่าในกลุ่มของเราเนี่ยนอกจากกลุ่มจรูญเอกซึ่งทางด้านของคุณพีระพงษ์แล้วเนี่ยทางด้านของผู้ถือนักลงทุนรายใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณนเรศงามอภิชนหรือคุณสมพงษ์ชนคดีดำรงกุลนะคะซึ่งเป็นเสี่ยปู่เนี่ยเข้ามาลงทุนของเราเกือบ
นะฮะ
10% แล้วเท่าที่ทราบก็คือลงทุนตั้งแต่ตอนเราเข้าตลาดเลยตรงนั้นทำไมเขาถึงเชื่อมั่นตัวผู้บริหารหรือว่าผลดำเนินงานของเราที่จะให้เขาเติบโตไปกับเราอะคะ
ครับ ก็ตอนช่วง IPO ครับก็ได้พูดคุยกันนะครับทางสองท่านเนี่ยก็ให้เกียรติเราไป
ค่ะ ค่ะ
present แผนธุรกิจให้ทางท่านฟังนะครับ พอเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็โตตามกับตัว Mass Transit หรือว่า Mega Infrastructure ที่ภาครัฐลงทุนคือเราก็มี fundamental อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่เรายึดมั่นตลอดมาเนี่ยก็คือเราทำคอนโดขายให้
ค่ะ
end user นะครับให้ local demand เขาซื้อ แล้วก็สิ่งที่สะท้อนมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ประมาณ 70% ของคนในพื้นที่เนี่ยมาซื้อคอนโดเรานะครับ เพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เรื่องพื้นฐานเนี่ยมันตอบรับเลยว่าธุรกิจตรงนี้คอนโดมิเนียมเนี่ยกับรถไฟฟ้าเนี่ยกับ ปัจจัย4เนี่ยมันเป็นของคู่กันสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะ
พอท่านทั้งสองชอบเนี่ยก็เริ่มเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นเรา แต่ตอนแรกๆก็ถือนิดเดียวนะครับ
ค่ะก็
ได้กันคนละไม่ถึง 1% อะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะก็มีการซื้อเพิ่มนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ขอคำถามสุดท้ายนะคะว่าตัวของโอลีเองนอกจากจ่ายเงินปันผลแล้วก็ยังมีหุ้นปันผลด้วยวันนี้เข้าซื้อขายนะคะก็เลยทำให้ราคาย่อลงเล็กน้อยเรามีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องผลตอบแทนกับนักลงทุนยังไงบ้างอะคะ
ครับ ก็ปันผลไม่น้อยกว่า 40% ของกำไรนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็ที่ผ่านมาผลประกอบการเราก็โตดีนะครับแล้วก็ตัว ROE เราก็สูงที่สุดในกลุ่มอสังหานะครับประมาณ 32% นะค
ค่ะ อ๋อค่ะ
รับที่เราก็ใช้กลยุทธ์ว่าเราปันผลเป็นหุ้นแล้วก็ ตัว retain earning เนี่ยเราก็ไปซื้อที่ดินเพิ่มนะครับก็ทำให้ ตัวโกรทของออริเนี่ยสูงมาตลอดนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็
ค่ะ
ผมว่าเดี๋ยว liquidity ที่ ตัวหุ้นที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็คงนำมาซึ่ง ตัว liquidity ที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะเราก็ได้ภาพชัดเจนนะคะว่าผลกำไรที่เติบโตและมีนักลงทุนรายใหญ่ถือยาวๆเนี่ยนอกจากทำให้ราคาหุ้นมันมีเสถียรภาพแล้วการเพิ่มสภาพคล่องในการซื้อขายก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้บริษัทมีโอกาสที่ราคาหุ้นจะขยับไปได้อีกนะคะ
เดี๋ยวผมเสริมอีกนิดนึงนะครับก็จริงๆแล้วนอกจากทางนักลงทุนรายใหญ่แล้วจริงๆเราก็มีนักลงทุนสถาบันนะครับ
วันนี้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กองทุนระดับโลกอย่างตัวเทมเมนตันเนี่ยก็มาถือหุ้นเรานะครับประมาณสัก 3.6% นะครับ
อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็มีทางกองทุนต้นโพนะครับแล้วก็กองทุนของแบงก์ต่างๆเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยผมนับรายชื่อดูเนี่ยไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
20-30 กองทุนนะครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่ามีครบทุกสถาบันครับ
ค่ะเราก็ได้ภาพชัดเจนนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณพีระพงษ์คะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่มีกลยุทธ์ในเรื่องการลงทุนหรือว่าการเกิดโครงการเกาะบนเส้นทางรถไฟฟ้าเนี่ยก็มีหลายแห่งนะคะแต่ว่าก็ต้องดูไส้ในว่าแต่ละบริษัทมีกลยุทธ์และมี มุมมองในเรื่องการขยายการลงทุนยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้ที่ได้ยินมาก็คือว่ามีการล้นตลาดกันบ้างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าบริษัทโอริมีจุดเด่นในเรื่องของการซื้อที่ดินในราคาต่ำๆแล้วพัฒนาเพื่อจับตลาดของผู้อยู่อาศัยจริงๆเนี่ยก็จะเป็นโอกาสในการเติบโตในระยะยาวนะคะคุณธนพลคุณพัชรพันธ์คะ
ครับขอบคุณมากครับคุณแน่งน้อยลงทุนเพิ่มอย่างเดียวไม่พอต้องมียุทธศาสตร์ที่ดีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ